สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้ออยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะอ้อก็ได้อยู่ที่ข้างหน้าวัดพันธุวงศ์นะคะ แถวแถวบ้านลูกค้าค่ะ ก็ขออนุญาตมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะคะ วันนี้อ้อก็เดินทางนะคะ มาส่งรถคันนี้ค่ะ เป็นรถ ปาเจโร่นะคะ GT Plus ปี 2023 ค่ะ ราคารถสีขาวคันนี้อยู่ที่ 1,399,000 บาทค่ะ รถรุ่น Pajero GT Plus เนี่ยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้า แล้วก็ 430 นิวตันเมตรค่ะ สำหรับลูกค้าที่กำลัง ลองดูรถครอบครัวแบบนี้นะคะ 7 ที่นั่งก็ลองมาชมคลิปนี้นะคะ กันสักครู่หนึ่งนะคะ ว่าชอบกันหรือเปล่านะคะ รถคันนี้ก็คือจะอยู่ในแพ็กเกจของอ้อนะคะ ที่แต่งแบบนี้นะคะ จะอยู่ในแพ็กเกจของอ้อเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าในแพ็กเกจของอ้อนั้นมีอะไรบ้างแล้วตัวรถคันนี้มีอะไรที่น่าใช้นะคะทำไมถึงขายดี เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะค่ะอันดับแรกนะคะ เรามาดูที่ภายนอกกันก่อน ก็คือในแพ็กเกจอ้อจะมีตัวเป็น อักษรปาเจโร่สปอร์ตแบบนี้นะคะ จะมีให้เลือกสีดำสีโครเมียม แล้วก็สีแดงค่ะ ส่วนกระจังหน้าที่ลูกค้าเห็นแบบนี้นะคะอ้อก็จะไป wrap นะคะ เป็น wrap สีดำนะคะ สีดำเป็นอย่างนี้ให้มันดูแบบเหมือนถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนแบบแต่งหน้าให้ดูสวย ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูแบบดูคมเข้มมีแบบหนวดเคราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะตัวนี้นะคะ Dynamic Shield หรือว่าหนวดตัว C ซ้ายขวาอ้อก็เป็น wrap เหมือนกันนะคะ ให้เข้าชุดกันดูดุๆนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ครอบไฟหน้าค่ะ ครอบไฟตัดหมอก แล้วก็มาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นชุด ของ Sport Rider M นะคะ ก็ในแพ็กเกจก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะว่า เป็นชุดสเกิร์ตแบบไหนนะคะ ตอนนั้นอ้อจัดโปรอะไรอยู่อาจจะเป็นชุดสเกิร์ต TPS หรือว่า Sport Rider ก็ลองคุยกับอ้อได้ค่ะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็น Sport Rider M นะคะ ไฟ Daylight ใช้งานได้จริงนะคะค่ะ นี่แล้วก็ในส่วนของ Pajero GT Plus ก็จะมีกล้องหน้าให้นะคะ ก็คือดูได้ 360 นะคะอ้อก็จะอธิบายตรงนี้ไปด้วยเลยเนาะแล้วก็ถัดมาทางด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวซุ้มล้อค่ะ ซุ้มล้อดำเงานะคะ ส่วนตัวล้อเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ยางก็เป็นยี่ห้อ Bridgestone 265 560 R18 ค่ะ ที่ใช้กันในส่วนของรุ่นนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone ลายนี้นะคะในเข้ามาในรุ่นตัว GT Plus ค่ะ แล้วก็มาที่ด้านหลังคากันบ้างก็เหมือนทุกๆคลิปค่ะอ้อก็ทำการ wrap หลังคานะคะ เป็นการ wrap หลังคาราวหลังคา แล้วก็ตัวนี้เป็นเสา AB นะคะ ยาวสุดถึงสปอยเลอร์เลย แล้วก็มาที่ด้านนี้กันบ้างนะคะ เดิมๆของเขาจะมาจากโรงงานจะเป็นโครเมียมอ้อก็ไป wrap นะคะ สีดำให้มันเข้ากันค่ะ ฟิล์มเป็นยี่ห้อเซรามิกนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อ Ultimate ค่ะ รับประกันที่ 10 ปีค่ะ แล้วก็ตามด้วยกันศาสตร์ค่ะ ด้านนี้เป็นเบ้ามือเปิดครอบมือจับค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นกาบข้างนะคะ เพิ่มความดุดันนะคะ ให้กับตัวรถ เรามาดูกันภายในรถนะคะ ภายในรถคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี Airbag 2 ใบนะคะ มีจอหน้าค่ะ แล้วก็ตัวแอร์เนี่ยเราแยกอิสระซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จนะคะ รองรับApple Samsung Huawei Oppo ต้องเน้นก่อนว่าเป็นรุ่นใหม่ที่โทรศัพท์ที่เป็นสามารถรองรับแท่นชาร์จได้นะคะ แล้วก็ถัดมาที่ด้านนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเบรกออโต้โฮค่ะ แล้วก็ ในส่วนของจอหน้าของตัว GT Plus นะคะ จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะคะ ส่วนเรารู้ได้ยังไงว่าปี 2023 แล้ว ดูได้ยังไง ว่าสมมุติว่าเราซื้อปี 2023 กับ 22 มันต่างกันตรงไหนนี่ค่ะ ลูกค้าดูที่ตรงนี้นะคะ เขาจะเพิ่มตัวนี้เข้ามาให้ เพราะในปี 2022 จะไม่มีตัวนี้คือการตั้งค่าระยะใกล้กลางไกลนะคะ ก็คือมันจะมีตัวล็อกความเร็วแปรผันนะคะ ที่วิ่งตามคันข้างหน้าได้เข้ามาเพิ่มให้กับตัว 2023 นะคะ เพียงเพิ่มเงินแค่ 10,000 บาทนะคะ แต่ตอนนี้ปี 2022 ก็รถไม่ค่อยมีแล้วล่ะค่ะนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นปี 2023 นะคะ ดูได้จากตรงนี้ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ด้านคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้ ในส่วนของห้องผู้โดยสารค่ะ ห้องผู้โดยสารเห็นไหมคะนี่เลย กว้างๆนะคะอ้อจะบอกว่าแอร์ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด 3 ตอนนะคะรับรองไม่มีร้อนแน่นอนค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจอกลางนะคะ อยู่ที่ 12.1 นิ้วพร้อมด้วยหูฟังบลูทูธให้อีก 2 ตัวค่ะสำหรับน้องๆนะคะ ที่เดินทางไปกับคุณพ่อคุณแม่เวลาไปเที่ยวจังหวัดไกลๆนะคะ น้องๆก็จะได้ไม่เบื่อค่ะ ค่ะ แล้วก็มาทีนี้ขอมาดูทางด้านนี้กันบ้างค่ะ ด้านท้ายกันบ้างแล้วนะคะ ตัวนี้มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นชุดชายหลังนะคะ ลูกค้าเลือกทรงที่แบบไม่มีคู่นะคะ หลายๆคลิปด้วยกันก่อนหน้านี้ก็จะมีแบบท่อคู่ท่อเหลี่ยมหรือไม่มีท่อนะคะ รุ่นนี้จะไม่มีท่อหรือว่าทรง V2 ค่ะค่ะ แล้วก็อันนี้ลูกค้านะคะ up level ปกติอ้อเนี่ยในแพ็กเกจจะเป็นการ wrap ดำให้นะคะ ลูกค้า up level ก็คือซื้อตัวนี้เพิ่มนะคะ เป็นตัวครอบคิ้วมีไฟนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกตัวอักษรตรงนี้จะขึ้นไฟสีแดงๆให้เวลาเราเหยียบเบรกด้วยค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะเซ็นเซอร์ให้นะคะ 4 จุดนะคะ ค่ะมาด้านนี้กันบ้างค่ะด้านนี้นะคะก็ เป็นแบบเรียบๆนะคะก็ท่านใดอยากจะแรปดำแบบนี้ก็ได้นะคะเราจะไม่ใส่ตัวครอบ ก็ได้อันนี้คือการแรปดำแบบเรียบๆนะคะได้เลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวอ้อลืมบอกไปค่ะรถรุ่นนี้เป็นประตูท้ายไฟฟ้านะคะเราสามารถเตะเปิดปิดได้หรือจะใช้รีโมทเปิดปิดก็ได้หรือจะกดจากตัวประตูท้ายเขาก็ได้นะคะทำได้หลายวิธีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าอ้อสามารถเตะเปิดปิดได้ไหมต้องถือกุญแจไว้ด้วยนะคะในรัศมี70เซนติเมตรค่ะแล้วก็เอาเท้าแหย่เข้าไปตรงข้างนอกตรงมุมตรงนี้เขานะคะก็จะสามารถเปิดปิดได้แบบนี้ค่ะทำได้ง่ายๆค่ะปิดอีกทีหนึ่งสิ อุ้ย ปิดได้แล้วค่ะค่ะก็วันนี้นะคะเดี๋ยวอ้อต้องขอตัวไปส่งรถลูกค้าท่านนี้ก่อนนะคะวันนี้เป็นวันที่ฤกษ์ดีนะคะวันที่6วันหยุดนะคะวัน เลิกมหาเศรษฐีออกรถนะคะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันบ้างช่วงนี้นะคะก็ยังมีโปรโมชั่นในส่วนของ พิเศษร่วมก็คือถ้าลูกค้า เป็นข้าราชการหรือทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าจะเป็นกลุ่มลูกค้าครอบครัว Mitsubishi นะคะก็จะได้รับส่วนลดเพิ่ม 10,000 บาทนะคะพร้อมโปรแพ็กเกจแบบนี้นะคะส่งให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะอ้อส่งให้ทุกจังหวัดนะคะลองโทรสอบถามอ้อก่อนได้เลยทุกอาชีพนะคะอ้อสามารถปรึกษาอ้อได้นะคะอ้อมีวิธีแนะนำวิธีช่วยนะคะผ่านไฟแนนซ์ไม่ยากค่ะหลังจากที่ไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย อ้อก็เบิกรถไปแต่งแล้วก็ไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเสร็จแล้วค่อยโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะปลอดภัยหายห่วงค่ะวันนี้อ้อต้องขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปอ้อจนจบอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจอ้อในคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะสวัสดีค่ะ